แผ่นดินแห่งราชวงศ์จักรี กว่า สองร้อย ปีแห่งความเป็นไป ผมเชื่อว่าเมื่อเราเอ่ยถึงราชวงศ์จักรี และก็พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์นะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลที่สิบในปัจจุบันเนี่ย ก็น่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจครับว่าเราเนี่ยรู้จักและก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ด้วยว่าเราก็คงเอ่ยพระนามตามลำดับมาได้ทุกพระองค์นะครับ เพราะว่าเราก็รับรู้ผ่านการเรียนแล้วก็เรื่องราวที่หารู้ได้ไม่ยากเลยล่ะครับ นี่อาจจะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวเราเราท่านๆมากเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ที่พอเราลงในรายละเอียดของแต่ละรัชกาลและก็แต่ละแผ่นดินแล้วเนี่ย เราก็จะรู้จักพระองค์ท่านน้อยลงครับ มีเพียงไม่กี่พระองค์ที่ทรงโดดเด่นในเรื่องต่างๆนะครับ อย่างชัดเจน ก็เช่นรัชกาลที่ห้าท่านทรงเลิกทาส หรือว่ารัชกาลที่เจ็ดทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญ อะไรแบบนั้นแหละครับ กระทั่งวันนี้เนี่ย สองร้อยสี่สิบสอง ปีล่วงมาแล้วนะครับ เราในเดินทางผ่านกาลเวลาของแต่ละแผ่นดินมาอย่างไร มีเรื่องราวอะไรเด่นๆที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยบ้าง วันนี้ผมจะลองสรุปเรื่องราวตามลำดับแผ่นดินแห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ที่ก่อร่างสร้างเรามาเป็นทุกวันนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าโบราณเขาจะบอกว่าเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่านะครับ คือรู้อยู่แล้วกันหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าไม่แน่นะครับว่าเรื่องใกล้ตัวเรื่องนี้บางทีก็ดูจะเกิดคำถามได้เหมือนกันนะครับว่าเรารู้จักตัวเราเองดีแค่ไหน ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณมากทีเดียวครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์จะกรุณาแชร์ออกไปในวงกว้างก็จะขอบพระคุณมากเลยเลยครับ สองร้อยสี่สิบสอง ปีของราชวงศ์จักรีในแผ่นดินรัตนโกสินทร์เนี่ยผมขอแบ่งออกเป็นช่วงๆก่อนละกันนะครับ สมัยช่วงแรกก็คือรัชกาลที่หนึ่งถึงสามครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เป็นช่วงการก่อตั้งและก็การสร้างความมั่นคงครับ รัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการก่อตั้งและก็พัฒนากรุงเทพให้เป็นเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทยครับ เรื่องราวและก็เหตุการณ์สำคัญในยุคนี้มีหลากหลายมากเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราย้ายเมืองหลวงครับ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่หกเมษายน สองพั สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ส่งย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีเนี่ยมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เนื่องจากว่ากรุงธนบุรีเนี่ยมีข้อจำกัดในการขยายตัวและก็ป้องกันตัวนะครับ การย้ายเมืองหลวงครั้งนี้ก็ได้วางรากฐานของกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ การสร้างเมืองใหม่ในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงเริ่มการก่อสร้างพระบรมมหาราชวัง หรือว่า Grand Palace นะครับ และก็วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเมืองครับ การวางผังเมืองเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากกรุงศรีอยุธยานะครับ มีการขุดคูคลองและก็สร้างกำแพงเมืองเพื่อป้องกันการโจมตีจากข้าศึกครับ ทรงโปรดให้สร้างวัดสำคัญสำคัญหลายแห่งนะครับ ทั้งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพ และก็วัดสุทัศน์เทพวรารามครับ ในแผ่นดินที่หนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์เลยนะครับ เริ่มต้นที่สงครามเก้าทัพเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เมื่อครั้งที่เพิ่งตั้งกรุงเทพได้แค่สามปีครับ เป็นสงครามใหญ่นะครับที่พระเจ้าประดุงแห่งอมรปุระอังวะนะครับ ยกทัพเข้ามารุกรานในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยแบ่งทัพออกเป็นเก้าทัพด้วยกันครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงนำกองทัพสยามเข้าต่อสู้แล้วก็สามารถขับไล่ข้าศึกออกไปได้ในที่สุดนะครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงมีบทบาทสำคัญนะครับในการฟื้นฟูศิลปะและก็วัฒนธรรมของไทยนะครับ โดยเฉพาะการฟื้นฟูวรรณคดีและก็ประเพณีต่างๆครับ ทรงสั่งให้รวบรวมและก็ปฏิสังขรณ์พระไตรปิฎกนะครับ และก็ทรงส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาครับ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงปรับปรุงการปกครองด้วยนะครับ โดยมีการแบ่งงานบริหารราชการออกเป็นหน่วยงานต่างๆ ทรงสั่งให้รวบรวมและก็ปรับปรุงกฎหมายไทยครับ ซึ่งมีการบันทึกลงในหนังสือกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยสวรรคตในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ทรงครองราชย์นาน ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและก็การพัฒนาครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองหลวงใหม่ การป้องกันประเทศจากการรุกราน และก็วางรากฐานที่แข็งแกร่งไว้ให้กับการพัฒนาประเทศในยุคต่อมาครับ จากแผ่นดินที่หนึ่งมาสู่แผ่นดินที่สองครับ รัชกาลที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยเป็นยุคสมัยที่เน้นการฟื้นฟูและก็สืบทอดศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่สยามเนี่ยยังคงต้องรับมือกับความท้าทายทั้งในด้านการเมืองและก็การทหารครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อ เจ็ด กันยายน สองพั พันสามร้อยห้าสิบสอง หลังจากรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยสวรรคตครับ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่ในสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับและสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีครับ พระองค์ทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมและก็ศิลปะมากมายครับ ทรงเป็นที่รู้จักในฐานะพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปะและก็วรรณกรรมนะครับทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมที่สำคัญนะครับเช่นรามเกียรติ์และก็อีเหนาครับนอกจากนี้ยังทรงฟื้นฟูและก็ส่งเสริมการแสดงโขนละครและก็ดนตรีไทยนะครับ การบูรณะและก็การก่อสร้างวัดก็เป็นเรื่องสำคัญในแผ่นดินพระองค์ครับมีการก่อสร้างและบูรณะวัดวาอารามหลายแห่งในรัชกาลนี้ครับเช่นวัดอรุณราชวรารามวัดราชโอรสารามนะครับวัดสุทัศน์เทพวราราม ที่สำคัญที่วัดสุทัศน์เนี่ยทรงแกะสลักประตูโบสถ์สวยงามมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็มีรอยไฟไหม้อยู่ด้วยครับ เหตุการณ์ที่สำคัญในรัชกาลที่สองเนี่ยสงครามกับทั้งฝั่งพม่าและเขมรครับสยามเนี่ยยังคงเผชิญกับการรุกรานจากอังวะอยู่นะครับโดยเฉพาะในปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเมื่อเข้ามารุกรานนะครับแต่ว่าสยามก็สามารถขับไล่ข้าศึกออกไปได้ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการสู้รบกับเขมรครับซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนในยุคสมัยนั้นนะครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่สองเนี่ยทรงเห็นความสำคัญของการค้ากับต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกับจีนซึ่งเป็นคู่ค้าที่สำคัญในยุคนั้นครับมีการส่งออกสินค้าต่างๆนะครับเช่นข้าวดีบุกและก็เครื่องปั้นดินเผาครับไปยังประเทศจีนและก็ประเทศอื่นๆครับการเมืองและการปกครองในรัชกาลที่สองเนี่ยยังคงสืบทอดรูปแบบจากรัชกาลที่หนึ่งครับโดยมีการบริหารราชการแผ่นดินผ่านกรมต่างๆครับ รัชกาลที่สองเนี่ยมีบทบาทในการรักษาความมั่นคงและก็ความสงบเรียบร้อยในประเทศนะครับรวมถึงการรักษาความสัมพันธ์ทางการเมืองกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยทรงสวรรคตอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากครองราชสมบัติเป็นเวลาแค่ สิบห้า ปีครับในแผ่นดินที่สองเนี่ยเป็นยุคสมัยที่มีความสำคัญในการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมและก็ศาสนาครับ พระองค์เป็นแบบอย่างของพระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถด้านศิลปะและก็วรรณกรรมครับ มาถึงแผ่นดินที่สามของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาหลายด้านครับทั้งการเมืองเศรษฐกิจการทูตและก็ศิลปะวัฒนธรรมครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองสวรรคตลงครับ ทรงเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สองกับสมเด็จพระศรีสุลาลัยนะครับหรือว่าเจ้าจอมมารดาเรียมครับสมัยของพระองค์ในเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับทรงเป็นที่รู้จักในฐานะพระมหากษัตริย์ที่ส่งเสริมการค้าขายกับต่างประเทศอย่างมากครับโดยเฉพาะการค้ากับจีนครับ มีการส่งออกสินค้าเช่นข้าวน้ำตาลไม้สักและก็ดีบุกไปยังจีนและก็ประเทศอื่นๆนะครับ ทรงส่งเสริมการทำไร่นาและก็เกษตรกรด้วยครับซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจสยามในยุคนั้นครับ เรื่องโดดเด่นอีกเรื่องคือการก่อสร้างและก็บูรณะวัดครับเป็นเรื่องสำคัญในแผ่นดินที่สามนี้เลยทรงโปรดมากครับให้สร้างและก็บูรณะวัดวาอารามหลายแห่งครับว่ากันว่าใครอยากจะทำให้พระองค์ถูกพระทัยเนี่ยสร้างวัดจะเป็นเรื่องที่พระองค์ถูกพระทัยที่สุดเลยครับรัชกาลที่สามทรงใช้การทูตในการรักษาความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆนะครับรวมถึงการเซ็นสัญญาทางการค้ากับทั้งอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกานะครับ การเผชิญกับความท้าทายจากการขยายตัวของลัทธิล่าอาณานิคมเนี่ยทำให้สยามเนี่ยต้องปรับตัวครับและก็รักษาความเป็นเอกราชและในแผ่นดินของพระองค์เนี่ยก็ยังมีสงครามกับยวนหรือว่าเวียดนามนะครับและก็เขมรครับในช่วงระหว่างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ครับซึ่งเป็นความพยายามในการรักษาอิทธิพลและก็อาณาเขตในภูมิภาคครับแผ่นดินของพระองค์เนี่ยมีการปรับปรุงระบบการปกครองและก็การบริหารราชการแผ่นดินครับเพื่อให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองมีการจัดตั้งกรมต่างๆนะครับและก็การปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและก็ความโปร่งใสในการปกครองครับ รัชกาลที่สามเนี่ยทรงสนับสนุนการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและก็การปฏิสังขรณ์พระไตรปิฎกนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมในศิลปะและก็สถาปัตยกรรมครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยทรงสวรรคตลงเมื่อสองเมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ครับหลังจากครองราชสมบัติเป็นเวลายี่สิบเจ็ดปีครับแผ่นดินของพระองค์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีคำพูดเอ่ยถึงว่ากรุงเทพสร้างเสร็จเมื่อแผ่นดินนี้นะครับและก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจและการค้ากับต่างประเทศอย่างมากมายครับและเป็นจุดเริ่มที่ทำให้สยามรักษาความเป็นเอกราชและความมั่นคงในยุคที่มีความท้าทายจากการขยายตัวของลัทธิล่าอาณานิคมครับ ผ่านไปสามแผ่นดินครับแผ่นดินต่อมาคือแผ่นดินที่สี่และห้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปและการเข้าสู่สมัยใหม่ครับรัชกาลที่สี่หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นยุคที่ประเทศสยามเนี่ยเริ่มเข้าสู่สมัยใหม่นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมหลายประการครับทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่สองเมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่รัชกาลที่สามสวรรคตลงครับจริงๆแล้วพระองค์เนี่ยเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองครับแต่ว่าทรงผนวดอยู่ในเพศบรรพชิตอยู่ยาวนานถึงยี่สิบเจ็ดปีก็คือตลอดรัชกาลของแผ่นดินรัชกาลที่สามเลยครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระองค์ได้ศึกษาภาษาต่างประเทศและก็วิทยาการทางด้านตะวันตกด้วยนะครับ เป็นแผ่นดินแรกในราชวงศ์ครับที่มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ในคราวเดียวกันครับเพราะว่าในแผ่นดินรัชกาลที่สี่เนี่ยทรงสถาปนาพระอนุชา ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับทรงเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สองร่วมแผ่นดินกันครับเรื่องนี้หลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตรับรู้นะครับและจะว่าไปก็เป็นเรื่องที่ทำให้นานาประเทศเนี่ยงุนงงกับระบบการปกครองของสยามมากเหมือนกันนะครับที่ว่าไม่เหมือนแผ่นดินไหนในโลกอยู่พอสมควรครับกระทั่งรัชกาลที่สี่เนี่ยต้องทรงมีเอกสารชี้แจงนะครับเพื่อส่งให้กับชาวต่างชาติที่มีความสัมพันธ์กับสยามให้รับรู้แล้วก็เข้าใจระบบที่ฝรั่งก็จะรู้สึกว่าแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่ฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า second king คือพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่สองครับในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยมีสนธิสัญญาที่ทำกับชาวต่างชาติเด่นๆก็คือสนธิสัญญาบาวริงครับพระองค์ทรงลงพระนามในสนธิสัญญาบาวริงในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด กับสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดการค้าเสรีและก็การพัฒนาทางเศรษฐกิจของสยามครับทรงสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเช่นฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศในยุโรปอื่นๆนะครับซึ่งทำให้สยามเนี่ยมีการพัฒนาและก็เรียนรู้จากนานาชาติครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในทรงสวรรคตเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับรวมระยะเวลาการครองราชสมบัติ สิบเจ็ด ปีครับพระองค์เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำประเทศสยามเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ และก็วางรากฐานให้มั่นคงให้กับการพัฒนาสู่ยุคต่อๆมาครับ แผ่นดินที่ห้ารัชกาลที่ห้าคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคที่สยามได้มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ในหลายด้านเลยครับโดยเน้นการปรับปรุงและก็พัฒนาให้ทันสมัยตามแบบตะวันตกครับซึ่งมีผลทำให้สยามเนี่ยก้าวสู่การเป็นรัฐสมัยใหม่ที่มีความมั่นคงในหลายด้านครับ พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เมื่อพระชนเพียง สิบห้า พรรษานะครับโดย ห้า ปีแรกในแผ่นดินของพระองค์เนี่ยต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคนะครับ เรื่องใหญ่หลายๆเรื่องในแผ่นดินของพระองค์ที่เรารู้จักก็คือการเลิกทาสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครับพระองค์ได้ประกาศเลิกทาสอย่างเป็นทางการซึ่งใช้เวลาดำเนินการนานถึง สามสิบเจ็ด ปีนะครับถึงจะสำเร็จครับ และก็ทรงปฏิรูประบบราชการครับจัดตั้งกระทรวงต่างๆเพื่อบริหารงานอย่างมีระบบและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและก็ตั้งโรงเรียนทั้งโรงเรียนของหลวงและโรงเรียนอื่นๆในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดครับรวมถึงเริ่มส่งนักเรียนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศครับเพื่อให้เท่าทันกับชาติตะวันตกนั่นเองนะครับพระองค์เนี่ยใช้ตัวพระองค์เองเป็นนักการทูตครับส่งเดินทางไปยุโรปสองครั้งในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับเพื่อสร้างสัมพันธ์และก็เรียนรู้วิทยาการจากประเทศต่างๆและจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการเสด็จเพื่อความมั่นคงของชาติในแง่ของการเมืองด้วยนะครับเพราะว่าการเสด็จไปที่ยุโรปเนี่ยพระองค์ทรงเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาซึ่งไม่เป็นธรรมต่อสยามมาก่อนหน้านั้นนะครับ ทรงใช้ความสามารถทางการทูตในการเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ติดค้างมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่นะครับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของพระองค์ก็เด่นชัดครับสร้างสาธารณูปโภคส่งเสริมการสร้างถนนสะพานและก็การตั้งระบบไปรษณีย์โทรเลขนะครับและก็ไฟฟ้าครับ ทรงสร้างทางรถไฟครับรถไฟสายแรกก็คือรถไฟจากกรุงเทพในไปยังนครราชสีมานะครับซึ่งมีการเปิดโอกาสให้การขนส่งและการเดินทางสะดวกขึ้นครับในยุคสมัยของพระองค์เนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมครับพระองค์ทรงนำเอาวัฒนธรรมและก็ศิลปะตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมสยามครับเช่นการแต่งกายการดำเนินชีวิตและก็งานสถาปัตยกรรมต่างๆครับ พระองค์ส่งเสริมบทบาทของสตรีในสังคมนะครับโดยเปิดโอกาสให้สตรีเนี่ยได้รับการศึกษาและก็มีบทบาทในการทำงานมากขึ้นครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับรวมระยะเวลาการครองราชสมบัติ สี่สิบสอง ปีครับ ช่วงต่อมาคือแผ่นดินรัชกาลที่หกและเจ็ดเนี่ยเป็นการเข้าสู่สงครามและก็การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ รัชกาลที่หกคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นยุคที่สยามเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมและก็วัฒนธรรมมากมายครับ มีการปรับปรุงและก็พัฒนาในหลายด้านเพื่อให้สยามเนี่ยก้าวทันสมัยและก็เผชิญกับความท้าทายใหม่มากครับพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลังการสวรรคตของพระราชบิดานะครับก็คือรัชกาลที่ห้า ตัวพระองค์เนี่ยศึกษาในสหราชอาณาจักรครับมีการศึกษาในด้านการทหารที่โรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์สนะครับและก็ด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับซึ่งส่งผลให้พระองค์เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับ ในแผ่นดินพระองค์เนี่ยสยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับโดยเป็นพันธมิตรกับฝ่ายสัมพันธมิตรในการต่อสู้กับฝ่ายมหาอำนาจกลางครับซึ่งทำให้สยามเนี่ยได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับนำไปสู่การฟื้นฟูเอกราชและความเป็นอิสระของสยามในหลายๆด้านมากเลยครับ ในการพัฒนาสังคมเนี่ยทรงส่งเสริมการศึกษาโดยจัดตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทรงส่งเสริมการสาธารณสุขและก็สร้างโรงพยาบาลครับในแง่ของศิลปะเนี่ยพระองค์ทรงเป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงและก็มีวรรณกรรมมากมายนะครับมีการตั้งสำนักพิมพ์และก็การจัดทำหนังสือวรรณกรรมของพระองค์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับโดยเฉพาะศิลปะในเรื่องของการแสดงและละครเนี่ยพระองค์จัดแสดงละครและดนตรีแบบตะวันตกรวมถึงสร้างโรงละครด้วยนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยสวรรคตเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับรวมระยะเวลาครองราชสมบัติ สิบห้า ปีครับ แผ่นดินต่อมาคือรัชกาลที่เจ็ดหรือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นช่วงเวลาที่สยามเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างยิ่งครับในเรื่องของการเมืองและก็สังคมพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบแปด หลังการสวรรคตของพระเชษฐานะครับ รัชกาลที่เจ็ดท่านทรงศึกษาในสหราชอาณาจักรมาก่อนครับ มีการศึกษาด้านการทหารที่โรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์สเช่นกันนะครับ และก็มีประสบการณ์ด้านการบริหารและก็การทูตด้วยครับ แม้ว่าพระองค์จะส่งเสริมด้านต่างๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญและก็เป็นเรื่องใหญ่ในแผ่นดินของพระองค์ก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คณะราษฎรเนี่ยขณะนั้นนำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนา และก็ผู้นำคนอื่นๆเนี่ยทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบมีรัฐธรรมนูญครับ หลังจากปฏิวัติเนี่ยพระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศสยามเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ หลังจากนั้นพระองค์ทรงมีความขัดแย้งกับทางรัฐบาลครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้อำนาจและบทบาทของพระมหากษัตริย์ในระบอบใหม่ครับ และด้วยความขัดแย้งนี่เองครับ และก็ปัญหาทางการเมืองที่ไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยขณะที่พระองค์รักษาอาการพระเนตรอยู่ในอังกฤษ ก็ทรงประกาศสละราชสมบัติในวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในแผ่นดินรัตนโกสินทร์และราชวงศ์จักรีที่ทรงสละราชสมบัตินะครับ หลังจากที่ทรงสละราชสมบัติพระองค์ก็ทรงประทับอยู่ที่อังกฤษจนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับแผ่นดินของพระองค์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยในประเทศสยามนะครับ ซึ่งมีผลกระทบยาวนานต่อการเมืองและสังคมไทยครับ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญและการก่อตั้งระบบรัฐสภาของพระองค์เนี่ยเป็นการวางรากฐานสำคัญสำหรับการปกครองต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ช่วงต่อมาคือช่วงแผ่นดินที่ แปด และ เก้า เนี่ยเป็นการฟื้นฟูและก็การพัฒนาอย่างยั่งยืน รัชกาลที่ แปด หรือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เป็นช่วงเวลาที่ประเทศสยามเนี่ยเผชิญกับความท้าทาย และก็เปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมและก็เศรษฐกิจอย่างมหาศาลครับ โดยเฉพาะเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลเนี่ยขึ้นครองราชย์เมื่อ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ขณะพระชนเพียง เก้า พรรษาครับ หลังจากการสละราชสมบัติของรัชกาลที่เจ็ดครับตัวพระองค์เนี่ยศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับในช่วงแรกของการครองราชย์ครับ โดยมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์ในการปกครองประเทศอยู่ครับ ในช่วงที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์เนี่ยการบริหารประเทศเนี่ยดำเนินการโดยรัฐบาล ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี และก็คณะรัฐมนตรีนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลายครั้งครับ รวมถึงการรัฐประหารและการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหลายต่อหลายครั้งครับแต่เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองครับ โดยเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะในปี สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบสี่ ภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเผชิญหน้ากับความท้าทายและการทำลายล้างจากสงครามครับ ในช่วงสงครามเนี่ยมีการพัฒนาสาธารณูปโภค และการส่งเสริมเศรษฐกิจ เพื่อรองรับการดำเนินชีวิตของประชาชนในช่วงวิกฤตนะครับ แต่เรื่องใหญ่อีกเรื่องในแผ่นดินของพระองค์ก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลเนี่ยสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะพระชนม์เพียง ยี่สิบ พรรษาครับ ภายในพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวังครับ เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจครับ และก็ความเศร้าโศกให้กับประชาชนไทยทั้งประเทศ และก็นำไปสู่การสอบสวนและการสืบสวน ซึ่งหาข้อยุติได้ยากจริงๆนะครับ แม้จะมีการลงโทษบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นไปแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เนี่ยส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และก็การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต่อมานะครับ และต่อมาจนถึงแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า ครับ หรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ พระองค์ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเลยนะครับ คือยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีครับ พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ไทยครับ และได้รับการยอมรับจากประชาชนทั้งในและต่างประเทศนะครับ พระราชกรณียกิจและโครงการพระราชดำริของพระองค์ได้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อการพัฒนาประเทศในหลายด้านครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยขึ้นครองราชย์เมื่อ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันของพระเชษฐา พระองค์ทรงศึกษาในสวิตเซอร์แลนด์ครับ ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ และก็เมื่อเสด็จกลับมาประเทศไทย ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องครับ โดยพระองค์ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาต่างๆกว่า สี่พัน โครงการครับ ครอบคลุมทั้งด้านการเกษตร การชลประทาน การพัฒนาชนบท และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาสังคมด้วยครับ พระองค์ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนมีการดำเนินชีวิตอย่างสมดุล และก็ยั่งยืนครับ โดยเน้นการพึ่งพาตนเองและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพครับ พระองค์มีบทบาทในการส่งเสริมการสร้างถนน เขื่อนและก็โครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชนบทครับ และในวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ย พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสงบและความสามัคคีในช่วงเวลาวิกฤตการเมืองหลายครั้งนะครับ ทั้ง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และก็วิกฤตการเมืองอื่นๆอีกครับ พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสด็จเยือนหลายประเทศครับ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนะครับ และทรงได้รับรางวัลและการยอมรับจากองค์กรนานาชาติในด้านการพัฒนา การเกษตร และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคตเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ รวมระยะเวลาครองราชสมบัตินานถึง เจ็ดสิบ ปีครับ พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพต่อประชาชนไทยอย่างมากนะครับ และการสวรรคตของพระองค์เนี่ยสร้างความโศกเศร้าอย่างยิ่งในหมู่ประชาชนครับ การจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการแสดงความอาลัยและความเคารพในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ และมาถึงแผ่นดินรัชกาลที่สิบครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในลำดับที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีครับ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากการสวรรคตของรัชกาลที่เก้าครับ รัชสมัยของพระองค์ในประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสำคัญมากมายเลยครับ รวมถึงการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในสมัยของพระองค์เนี่ยเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจหลายประการครับ ภาวะเศรษฐกิจโลกผันผวน การแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และก็ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของชาติ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญที่สุดของประเทศไทยครับ พระองค์ทรงให้ความสำคัญนะครับกับการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พระองค์ทรงพระราชทานโครงการและกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และก็ประเพณีไทยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ายุคสมัยของพระองค์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ประเทศไทยเนี่ยเผชิญกับความท้าทาย และก็การเปลี่ยนแปลงหลายประการและก็หลายมิติครับ โดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งพระองค์ทรงพยายามที่จะปรับปรุงให้สอดคล้องกับความต้องการและความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันครับ และทรงมีบทบาทสำคัญในการนำพาสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ประเทศไทยไปสู่อนาคตที่มั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับ สองร้อยสี่สิบสอง ปีแล้วครับ เรามีพระมหากษัตริย์มา สิบ แผ่นดิน แต่มี สิบเอ็ด พระองค์นะครับ เพราะว่าถ้าเราถามกันว่าแผ่นดินรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีตั้งแต่พระองค์แรกแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งถึงปัจจุบันรัชกาลที่สิบ เรามีพระมหากษัตริย์มาแล้วกี่พระองค์ ส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าเราน่าจะตอบว่า สิบ พระองค์ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่ก็ดูไม่น่าจะแปลกใจอะไรนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แผ่นดินที่หนึ่งถึงแผ่นดินที่สิบ เรามีพระมหากษัตริย์ สิบเอ็ด พระองค์นะครับคุณผู้ฟังครับ เพราะว่าในแผ่นดินที่สี่เรามีพระมหากษัตริย์พร้อมกันในแผ่นดินเดียว สอง พระองค์ครับ ดังนั้นความเข้าใจบางอย่างอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเรื่องใกล้ตัวเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดคำถามได้เหมือนกันครับว่าเรารู้จักตัวเราเองดีแค่ไหน วันนี้เรื่องราวอาจจะดูผิวเผินในแต่ละแผ่นดินนะครับ เพราะว่าข้อมูลจะเยอะมาก อาจจะยืดยาวจนเกินไป แต่ผมพยายามที่จะสรุปช่วงเวลาในแต่ละแผ่นดิน ไล่เรียงมาตั้งแต่แผ่นดินที่หนึ่งถึงแผ่นดินที่สิบ ผ่านพระมหากษัตริย์ทั้ง สิบเอ็ด พระองค์ จัดลำดับและให้มองให้เห็นความเป็นไปของแผ่นดินต่างๆ ในกลุ่มรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครที่มีอายุครบ สองร้อยสี่สิบสอง ปีในปีนี้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ราชวงศ์จักรียังคงเป็นราชวงศ์ที่สืบราชบัลลังก์ต่อเนื่องกันมายาวนานที่สุดเท่าที่ประเทศเราเคยมีมาในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์หลายๆพระองค์นะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกของคนไทยหลายคนนั่นอาจจะรวมถึงผมไปด้วยก็ยังคงผูกพันกับประวัติศาสตร์ของชาติเรา ซึ่งก่อร่างสร้างชาติมาด้วยความทุ่มเทของบูรพมหากษัตริยาธิราชแต่ละพระองค์มาอย่างต่อเนื่อง ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเรามีทุกวันนี้ได้ก็ด้วยพระองค์ท่านในหลายๆแผ่นดินต่อเนื่องกันมานั่นแหละครับ เหตุการณ์ในแต่ละแผ่นดินนั้นก็มีเรื่องราวที่ต้องแก้ปัญหากันไปมากมาย รุนแรงและอันตรายนั้นผมเข้าใจว่าถ้าลองฟังดูเริ่มต้นจากสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านมาถึงลัทธิล่าอาณานิคมจนมาถึงสงครามโลกทั้งสองครั้งรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองสงครามที่เกิดขึ้นข้างในบ้านเราเองสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ครับไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนเราก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาสิบแผ่นดินจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นข้อเสนอแนะข้อมูลต่างๆที่กรุณาให้กับคนติดเล่านะครับรูปภาพในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนผมปิงปองสวัสดีครับ